อันล้างเลือดนี่ดีหรือบ่ดีคุณหมอซอยตอบแน่เห็นในโซเชียลหมอแพทย์สิมาตอบเรื่องล้างเลือดหรือ plasmapheresis ในทางการแพทย์เนี่ยเขาใส่การล้างเลือดได้พี่น้องเนาะโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลเฮ็ดบ่ได้ด้วยซ้ำนะมันเป็นการแพทย์ที่ค่อนข้าง advance เติบนะในดำมันนอกเฮานี่เอาตรงๆโรงพยาบาลยโสนี่เฮ็ดบ่ได้คนไข้ที่จำเป็นต้องล้างเลือดจังซี่เฮาก็จะส่งไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์หรืออุบลราชธานีเป็นต้นโดยหมอเฉพาะทางอาจจะเป็นหมอโรคเลือดอย่างต่างๆหมอไตต่างๆเนาะอันล้างเลือดเนี่ยมันคืออีหยังก่อนเขาสิดูดเลือดเจ้าออกมาแล้วไปเข้าเครื่องฟอกเลือดโดยเครื่องเนี่ยมันสิแบ่งเลือดเจ้าออกเป็นน้ำเลือดกับเม็ดเลือดเลือดทั้งมันจะมีสองส่วนคือน้ำเลือดคือน้ำเหลืองนั่นไหมค่ะกับเกล็ดกับเม็ดเลือดกับมันจะมีเกล็ดเลือดมีเม็ดเลือดขาวมีเม็ดเลือดแดงสีแดงๆเจ้าเนี่ยมันก็จะอยู่สองส่วนเขาสิเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองเนี่ยเอาไปล้างสารพิษล้างภูมิคุ้มกันล้างไวลงไวรัสล้างอย่างต่างๆออกแล้วแต่ว่าเจ้าเป็นโรคหยังเพราะว่าเจ้ากำลังสิตายแล้วย้อนสารพิษมันอยู่ในเลือดเนี่ยแล้วเขาก็เอาอันที่ล้างแล้วเนี่ยเทขึ้นเขาเจ้าไปแล้วก็หวังว่าเจ้าจะดีขึ้นส่วนมากจะใส่ในโรคที่ภูมิคุ้มกันกัดกินตัวเองรุนแรงเช่นพวก เอส แอล อี เดี๋ยวเคยบ่ Systemic Lupus Erythematosus เนี่ยภูมิคุ้มกันกินตัวเองเนี่ยคือมีภูมิคุ้มกันหลายในเลือดไหมมันกินสมองเลยในคนไข้เนี่ยมีปัญหาสมองแบบเป็นบ้าเป็นบอหรือโดยเฉพาะในคนอายุหน่อยเนี่ยเคยมีประสบการณ์ได้เข้ารับเครื่องล้างเลือดนี่คือกันเนาะหรือว่าแบบคนที่ไตวายจากการได้รับสารพิษอย่างบางอย่างที่อยู่ในเลือดแล้วไตขับบ่ออกเนี่ยเขาก็จะล้างเลือดออกไปอันนี้คือใส่ในกรณีที่รุนแรงมากฉุกเฉินมากโดยแพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญสุดๆไปเลยแต่ถ้ามันดีปานนี้เฮาคนบ่เป็นหยังเนี่ยอยากไปเฮ็ดเนี่ยมันสิได้บ่คำตอบคือมันไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ถ้าเจ้าจะรับการรักษานี่เจ้าก็ต้องรับสองสิ่งหนึ่งมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อจากการแทงเส้นเขาอยู่ซื่อๆเขาไปแทงอันไหนเขาเลือดมันก็มีโอกาสติดเชื้อง่ายขึ้นหมายถึงว่าจะบ่ป่วยนะจะไปเฮ็ดแต่ถ้ามันป่วยมันจำเป็นเพื่อแลกกับโรคที่เรากำลังจะเป็นแล้วเราจะเสียชีวิตอันที่สองระบบหัวใจและหลอดเลือดไม่ดีใช่ไหมเพราะเขาดึงเลือดออกไปปริมาณมากหัวใจอาจจะวายได้หรืออาจจะช็อกจากการดันต่ำเฉียบพลันอย่างแบบนี้ก็ได้อันนี้คือความเสี่ยงที่เราต้องรับนะถ้าจะไปเฮ็ดกับอีกอันนึงก็คือใช้ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงในข้อบ่งชี้ทางการแพทย์การล้างเลือดมีจริงในโรคที่รุนแรงแล้วจำเป็นต้องล้างสารพิษอะไรบางอย่างออกจากเส้นเลือดนั่นเองค่ะเอาละมือนี้กับเคลียร์ข้อสงสัยกันทั้งเบิร์ดทั้งมวลที่ถามกันเข้ามาว่าล้างเลือดล้างเลือดล้างเลือดมันก็เป็นแบบนี้ละมันมีจริงๆอยู่ในโรงพยาบาลฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครอยากให้หมอแพรเว้าเรื่องใดโรคใดสงสัยอีหยังพิมพ์คอมเมนต์มาทางใต้เลยเดี๋ยวหมอแพรมาเฮ็ดคลิปตอบเป็นคนเป็นคนเป็นคนไปเลยค่ะ